ความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณตื่นได้ทุกเช้า แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
คุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะอุ้ย่เสียงดังมาตั้งแต่ไกลเลย
นี
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยพอดีหนูมีรูปจะมาให้ตำลึงดูอะค่ะคุณแม่
ว้ายทำไมน่าเกลียดแบบเนี้ยยังไงอะแกก็ต้องเปลี่ยนอาชีพนะ
เลิกทำแล้วจะไปกินอะไรอ่ะ
ก็ทำอย่างอื่นมีอาชีพอื่นให้ทำตั้งเยอะแยะที่ไม่ใช่เต้นกินรำกินหน้าไม่อาย
อย่ามัวแต่ฟังคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัว อย่าลืมนะคะ บางทีเราอาจจะทำร้ายคนที่เรารักที่สุดมากๆก็ได้
คุณป้าคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
หิวไหมคะ หนูซื้อข้าวเที่ยงมาให้ค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ กำลังหิวอยู่พอดี
ขออนุญาตนะคะ
ตำลึงตำลึงอุ้ยคุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะอุ้ย่เสียงดังมาตั้งแต่ไกลเลย
นี
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยพอดีหนูมีรูปจะมาให้ตำลึงดูอะค่ะคุณแม่ พอดีพี่สาวไปเจอพี่ก้อยมาเมื่อคืนอ่ะใส่ชุดแดนเซอร์น่ะแซ่บเวอร์เลยอ่ะดูสิเนี่ย
ว้ายทำไมน่าเกลียดแบบเนี้ยรู้ถึงไหนอายถึงนั่น
อุ้ยคุณแม่แม่หนูหนูไปก่อนนะคะแม่สวัสดีค่ะเอ้าก็สวยดีนะ
เอ้าตำลึง ทำไมมาแต่เช้าเลยอ่ะ
ดูสภาพ ฉันละทนดูแกไม่ได้จริงๆเลย
อะไรของแม่เนี่ย เห็นหน้าก็บ่นอยู่นั่นแหละ
จะไม่ให้ฉันบ่นได้ยังไง ฉันละอายอายจริงๆที่มีลูกอย่างแกเนี่ย
เดี๋ยวนะ ตำลึงนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เออคือ คือว่า
เมื่อคืนแกไปทำอะไรมาน่าจะรู้ตัวดีนะ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เปลี่ยนอาชีพนี้ ฉันละอายอายคนอื่นเขาจริงๆ เนี่ยยังต้องตกเป็นที่ปากชาวบ้านเขาอีก
แดนเซอร์นะแม่ มันก็เป็นงานปะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก เนี่ยชาวบ้านเขาพูดกันให้ทั่ว
แม่เชื่อคนอื่นแต่ไม่เชื่อลูกตัวเองเนี่ยนะ
ไม่รู้สิ ยังไงอ่ะแกก็ต้องเปลี่ยนอาชีพนะ
เลิกทำแล้วจะไปกินอะไรอ่ะ
ก็ทำอย่างอื่นมีอาชีพอื่นให้ทำตั้งเยอะแยะที่ไม่ใช่เต้นกินรำกินแก้ผ้าโชว์จนไม่เหลือสักชิ้นแบบเนี้ยน่าไม่อาย
แก้ผ้าอะไรของแม่ หนูไม่เคยทำแบบนี้นะ
ไม่แก้ก็เหมือนแก้ทำตัวแย่ยังกับผู้หญิงไร้ค่า ไม่เหมือนหนูตำลึงทั้งน่ารักเรียบร้อยทำหน้าที่ลูก ในขณะที่ลูกตัวเองยังไม่เคยทำหน้าที่แบบนี้เลย
แม่พูดอะไรเนี่ยแม่รู้ป่ะหนูเสียใจอะ
ฉันเองก็เสียใจที่มีลูกแบบแก
แม่รู้อะไรป่ะหนูไม่สนใจนะคนอื่นเขาจะพูดยังไงคนอื่นจะด้อยค่าหนูแค่ไหนขอแค่แม่อยู่ข้างหนูบ้าง ไม่จะทำตัวแบบเนี้ยเนี่ยคนแม่เขาทำกันอะ
นางก้อย
คุณป้าคะ ใจเย็นก่อนนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ที่ตำลึงมาอยู่แล้วก็มาหาคุณป้าทุกวันนะคะ ก็เพราะว่าพี่ก้อยเขาจ้างให้ตำลึงมาดูแลคุณป้านะคะ ตำลึงมาดูแลคุณป้าก็เพราะว่าเงินที่พี่ก้อยให้
ตำลึง พี่ฝากตำลึงเข้าไปดูแม่ให้หน่อยได้ไหมอะช่วงนี้แกป่วยอะอีกอย่างช่วงนี้งานพี่เยอะด้วย พี่เป็นห่วงอะ
อืมไม่เอาอ่ะพี่ ดูแลคนแก่ใครค่อยออกจะทำอ่ะให้ฉันไปเต้นกับพี่ด้วยดีกว่าแถมได้เงินด้วย
งั้นพี่จ้างก็ได้ตำลึงจะเท่าไหร่เนี่ยตำลึงบอกพี่ได้เลยนะแต่ว่าเข้าไปดูแม่พี่ให้หน่อยนะ พี่เป็นห่วงแกแก่แล้ว
อืมงั้นก็ได้ ตำลึงมาดูแลคุณป้าก็เพราะว่าเงินที่พี่ก้อยให้ แต่ว่าพี่ก้อยเขาดูแลคุณป้าก็เพราะว่ารักนะคะ
แม่ไม่ภูมิใจที่มีหนูเป็นลูกบ้างหรอ ที่หนูยอมทำทุกอย่างยอมไม่มีเวลา เพราะอะไรแม่รู้บ้างไหม เพราะหนูจำได้ไงว่ามันทรมานแค่ไหนที่เราไม่สามารถดูแลคนที่เรารักได้อะ แต่วันนี้คนที่หนูรักกลับไม่เห็นค่าหนูบ้างเลย ฮัลโหลแก แกพอมีงานให้ฉันทำบ้างไหมอะ พอดีแม่ฉันป่วยอะ งานอะไรฉันก็ทำได้ เต้นก็ได้นะ ขอบใจมากนะ
แม่ขอโทษนะ ที่แม่เอาแต่ฟังเสียงคนอื่น ที่เขาบอกว่าลูกแม่ไม่ดีแทนที่จะฟังลูกของตัวเอง
แม่ การที่หนูเป็นแดนเซอร์เนี่ย มันไม่ใช่อาชีพที่ต้อยต่ำหรือด้อยค่าอะไรเลยนะ อีกอย่างมันไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน
แม่เข้าใจหนูนะลูก แม่ขอโทษ ลูกแม่คนนี้เก่งที่สุดเลย แล้วแม่ก็ต้องขอบใจนะที่คอยดูแลแม่มาตลอดต่อไปเนี้ยแม่จะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างลูกตลอดนะ มาให้แม่กอด
คุณค่าของลูกคุณไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จนะคะ เพราะถึงแม้ชีวิตของเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ ตัวของเขาก็ยังมีคุณค่าค่ะ
โอ้โห
เกือบขึ้นไม่ได้
โอ้โห
อุ้ยตายตาย ปล่อยให้ลูกเป็นตุ๊ดเป็นเกย์นะ
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความตามนั้นเลยย่า ลูกผู้ชายที่ไหนเขามาเรียนรำเรียนเต้นกัน
แล้วใครเขาเป็นคนกำหนดว่าผู้ชายอะทำอะไรได้หรือทำไม่ได้
ผู้ชายอ่ะมันต้องเข้มแข็งจ้ะไม่ใช่มาตุ้งติ้งเหมือนผู้หญิง หรือว่ามีแต่ฮอร์โมนแม่ไม่มีฮอร์โมนพ่อ